และนี่ก็คือห้องของเรานะคะทุกคนก็เป็นหอที่เราเนี่ยอยู่นานที่สุดแล้วนะหอนี้ก็เป็นหอที่สี่แล้วนะคะซึ่งหอทุกหอที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ไม่ครบสัญญานะคะแล้วก็อยู่ไม่ถึงปีเลยแต่ว่าหอนี้เนี่ยเป็นหอแรกนะคะที่เราเนี่ยอยู่ได้นานที่สุดก็คือเราอยู่ปีกว่าๆเลยนะคะทุกคนคือเราย้ายหอบ่อยมาก บรรยากาศภายในห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนห้องก็จะโล่งๆหน่อยเนาะเพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะออกหอแล้วคือเป็นหอที่เราถูกใจที่สุดนะคะตั้งแต่ที่เราอยู่มาแล้วพอถึงวันที่เราเนี่ยจะต้องย้ายออกจากหอนี้ก็แอบรู้สึกใจหายเหมือนกันนะแล้วเรารู้สึกว่าหอเนี้ยลงตัวนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีข้อเสียนะหอนี้เนี่ยก็มีข้อเสียนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นข้อเสียที่น้อยที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยอยู่หอมา มาเริ่มจากโซนแรกนะคะโซนที่เราเนี่ยจะต้องมานอนทุกคืนนะคะก็คือโซนเตียงนอนทุกคนนี่คือเตียงมันนุ่มนะคะแล้วก็แบบมันเด้งอะแต่ว่าตอนที่เรานอนเนี่ยก็จะมี topper อยู่อีกชั้นหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบให้ความรู้สึกที่นุ่มแล้วก็หลับสบายมากๆคือถ้าเกิดไม่มี topper เนี่ยก็พอนอนได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดมี topper คือจะบอกว่ามันแบบไม่อยากจะตื่นนอนอะ แล้วก็เตียงนะคะก็จะเป็นเตียงขนาดหกฟุตก็คือกว้างมากเราแบบว่าสามารถนอนนะคะ สองถึงสาม คนได้เลย ถัดจากโซนเตียงนอนนะคะก็จะเป็นตรงนี้เลยนะอันนี้เขาก็จะมีโต๊ะข้างเตียงให้นะคะทุกคนก็เราสามารถวางพวกโคมไฟหรือว่าวางของจุกจิกได้นะตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีลิ้นชักนะคะแล้วก็โซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนโต๊ะทำงานเนาะก็เราเนี่ยนั่งทำงานแบบบ่อยมากๆเลยนะคะตรงนี้เราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เลยข้างบนนะคะเขาก็จะมีที่เก็บของที่วางของนะคะต่างๆให้สองช่องเนาะถ้าเกิดใครอยู่สองคนนะคะอยู่กับรูเมทเนี่ยก็สามารถแบ่งพื้นที่กันใช้งานได้เลยนะคะเพราะว่าเขาก็จะมีเก้าอี้มาให้สองตัวแล้วก็แบ่งฝั่งนั่งกันได้เลย ใครนั่งทำงานเบื่อๆตรงนี้นะคะทุกคนอยากจะชมวิวก็คือตรงนี้เลย นี่นะคะเปิดออกมาก็จะเป็นวิวแบบว่ากว้างๆนะคะคือห้องที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นห้องที่แบบว่าไม่ได้ติดกับอีกตึกหนึ่งนะคะคือเราจะเห็นวิวหอต่างๆเพราะว่าละแวกนี้เนี่ยหอค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นร้านนั่งชิลด้วยนะคือเราชอบวิวบรรยากาศของหอนี้มาก ส่วนถัดมานะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะคะ ให้เราแบบว่าสามารถเก็บของวางของหรือทำอะไรก็ได้ แต่ว่าเราเนี่ยก็จัดมุมตรงนี้นะคะ เป็นมุมต้นไม้เล็กๆของเรานะคะ ซึ่งก็จะมีบางต้นที่น้องตายไปแล้วนะคะทุกคน แต่จริงๆตรงนี้เนี่ยมันจะเคยมีแผ่นผ้านะคะ เป็นรูปภาพ เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพไว้ให้ดูนะคะ ก็คือเราแต่งมุมตรงนี้นะคะ เอาไว้ถ่ายรูปนะคะ เอาเป็นมุมที่แบบว่าเอาไว้ผ่อนคลายอ่ะ เป็นต้นไม้นะคะ คือมันน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเก็บมุมนี้ออกไปนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็นแอร์เขาก็จะมีเครื่องปรับอากาศให้นะคะทุกคน แล้วก็รวมถึงหลอดไฟ หลอดไฟก็จะแบบเป็นอันน่ารักมากทุกคน เขาก็จะเป็นไฟดวงกลมๆนะคะ เอาไว้ตามโซนต่างๆ ส่วนโต๊ะทำงานนะคะ ก็จะมีไฟให้หนึ่งดวง แล้วก็จะมีไฟข้างบนนะคะ ให้อยู่ตรงมุมเตียงนอนนะคะหนึ่งดวง มุมตรงประตูทางเข้าหรือว่ามุมแบบกระจกนะคะ ก็จะมีให้หนึ่งดวงก็คือทุกๆมุมนะคะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นไฟในแต่ละมุมนะ คือเราอยากจะใช้งานตรงไหนนะคะ เราก็เปิดใช้งานตรงนั้นนะคะ คือไม่ใช่ไฟดวงเดียวที่แบบใช้ทั้งห้องอะทุกคนนึกออกปะ มาที่มุมระเบียงกันบ้างนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมุมระเบียงนะคะ ซึ่งระเบียงเนี่ยสำหรับเราค่อนข้างกว้างนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันก็อาจจะรกๆหน่อยนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัย สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ที่หอเขาก็จะมีซิงค์ล้างจานมาให้นะคะ แล้วก็จะมีราวตากผ้าเหล็กนะคะ อยู่ข้างบนก็คือไม่ต้องซื้อราวตากผ้าเพิ่มเลยอะ แล้วก็จะมีตู้แอร์นะคะ อยู่ด้านบน ระเบียงก็จะเป็นประมาณนี้เลย สิ่งอำนวยความสะดวกถัดมานะคะ ที่หอเขามีให้ก็จะมีนี่เลย ก็จะมีไมโครเวฟนะคะ ให้เราหนึ่งเครื่อง แล้วก็จะมีตู้เย็นนะคะ แบบนี้ นี่แล้วก็สามารถแช่ของนะคะอะไรได้ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ คือเขามีให้แทบทุกอย่างเลยค่ะ เราเข้ามาอยู่ได้เลยแบบว่าไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยอะแล้วก็ข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ ได้อีกสองชั้น หรือว่าใครจะเอาไว้ตกแต่งนะคะ วางต้นไม้หรือว่าโมเดลต่างๆนะคะ ของตกแต่งห้องก็แบบว่าวางข้างบนนี้ก็ได้นะ ส่วนมุมตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมชั้นเก็บของ เขาก็จะมีช่องเก็บของมาให้อีกแล้ว จะบอกว่าหอนี้เนี่ยที่เก็บของเยอะมาก ทุกคนดูด้านใต้นะคะ ก็จะมีชั้นตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีสองช่องด้านล่าง ยังไม่หมดนะคะ ทุกคน เขาก็มีอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเราเตอร์ ไวไฟ ให้อยู่ที่ห้องเลยนะ คือแต่ละห้องก็จะแยกกันเลยนะคะ ทุกคน แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีทีวีมาให้ด้วย แต่ว่าข้อเสียก็คือทีวีบางช่องก็ดูไม่ได้นะคะ ทุกคน เราจะดูได้แค่แบบช่องที่แบบไม่กี่ช่อง แล้วก็ด้านตรงนี้นะคะ ก็คือวางของแบบว่าจัดของได้เยอะมาก ต่อไปนะคะ โซนนี้เลยคือโซนตู้เสื้อผ้านะคะ คือตู้เสื้อผ้าใหญ่มากทุกคนดูดิ นี่คือเราแบบว่ายืนกลางแขนนะคะ ก็แบบเนี่ยประมาณเนี้ย นี่คือเปิดฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนเก็บเสื้อผ้าเนาะ ก็จะเป็นราวแขวนผ้า แล้วก็ข้างบนนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของอยู่นะ ช่องก็คือกว้างมาก สองช่องนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็จะมีอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะ เหมาะสำหรับใครที่แบบอยู่กับเพื่อนนะคะ อยู่กับรูมเมท หรือว่าใครที่แบบอยู่กับแฟนนะคะ เนี่ยทุกคนดูเห็นไหม จะแบบแบ่งเป็นส่วนตัวนะคะ สองฝั่งเลย มุมตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นมุมแบบประตูเนาะ ประตูเขาก็จะเป็นประตูแบบคีย์การ์ดนะคะ เราก็สามารถล็อกสองชั้นสามชั้นได้เลยนะ ปกติเนี่ยเขาก็จะล็อกไว้ให้อยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถเนี่ยล็อกได้อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ล็อกตรงนี้ได้อีกนะคะ ก็คือเรื่องความปลอดภัย ไม่ต้องห่วงเลย คือมันล็อกได้หลายชั้นมาก ส่วนมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมกระจกค่ะทุกคน ที่ทุกคนจะเห็นนะคะ ว่าเราจะชอบถ่ายรูปนะคะ หรือว่าลงรีวิวอะไรต่างๆ เราก็จะมาถ่ายกับกระจกบานนี้ คือแบบว่ามันถ่ายสวยมาก ส่วนด้านหน้ากระจกนะคะ ตรงช่องตรงนี้เขาก็ทำเป็นที่เก็บของให้เรานะคะ ทุกคน คือพื้นที่ทุกที่คือแบบจะมีชั้นเก็บของหมดเลย อันนี้ใครอยู่กันสองคนนะคะ ก็สามารถแบ่งได้เลยนะว่าใครจะเอาชั้นไหนบ้าง เพราะว่าเขาจะออกแบบมาให้แบบมันเป็นชั้นคู่นะคะ ทุกคน เพื่อที่เราจะได้แบ่งกันให้มันลงตัว ต่อไปมุมสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมห้องน้ำ เดี๋ยวเราพาไปดูเลย นี่ ห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีเครื่องดูดอากาศให้เนาะ แล้วก็ห้องน้ำก็คือกว้างอยู่นะ แล้วก็กระจกทุกคน กระจกคือแบบแผ่นใหญ่มาก อันนี้คือเราชอบมาก เนี่ยคือยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอ่างล้างหน้านะคะ ที่เราใช้ล้างทุกวัน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนโถส้วม เขาก็จะแยกนะคะ เป็นโซนเปียกกับโซนแห้งไว้ให้ด้วย นอกจากนั้นเขาก็ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ แล้วก็จะมีราวตากผ้าอยู่ตรงนี้เลย ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับห้องน้ำเดี๋ยวเราจะมาสรุปรายละเอียดของหอพักนะคะ เริ่มจากสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักก่อนนะ เขาก็จะมีเตียงนอนขนาด หก ฟุตมาให้นะคะ เป็นเตียงใหญ่เลย โต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็เก้าอี้ทำงาน สอง ตัว ตู้เสื้อผ้าหลังใหญ่ หนึ่ง หลัง อ่างล้างจาน เครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์ ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มี ไวไฟ ส่วนตัวให้ในห้องพัก ส่วนบริเวณหอพักนะคะ หรือว่าส่วนกลางของหอเนี่ย เขาก็จะใช้เป็นประตูแบบคีย์การ์ดนะคะ แตะเข้าออก มีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ในร่ม แล้วก็ที่จอดรถยนต์ มีฟิตเนสนะคะ มีรปภ.เฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีกล้องวงจรปิดนะคะ ทั่วหอพัก ขนาดห้องที่เราอยู่นะคะ ก็จะเป็นห้องขนาด ยี่สิบ สิบหกจุดห้า ตารางเมตรนะ โดยในหอนี้เนี่ยก็จะมีแค่ห้องขนาดนี้ขนาดเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องแบบเดียวกันนะคะ ทุกห้องทุกตึกเลย ค่าห้องเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทต่อเดือนนะคะ มีค่าประกันหอ แปดพัน บาท ค่าน้ำ สามสิบ บาทต่อยูนิตนะคะ แล้วก็ค่าไฟเนี่ย เจ็ด บาทต่อยูนิต ส่วนค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ฟรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ บริเวณหอเป็นที่จอดรถในร่มแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าหอทุกคนจะเป็นตลาด แล้วก็คือของกินเนี่ยเยอะมาก คือใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกแทบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วตรงข้ามของตลาดเนี่ยก็จะเป็นฝั่งมหาลัยแล้วนะ โดยหอนี้เนี่ยตั้งอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ คือสิ่งอำนวยความสะดวกของกินทุกอย่างนะคะ คือครบจบมาก แต่เสียอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะปรับปรุงหรือยังนะ แต่ว่าตอนที่เราอยู่เนี่ยทางเข้าหอเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเป็นถนนขรุขระนิดนึงนะ
โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวหอพักพีโน่เราอยู่มาประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ กับ หกถึงเจ็ด เดือนได้นะคะทุกคน แล้วเป็นหอที่เราเนี่ยรักที่สุดนะคะ แล้วก็ชอบมากที่สุดด้วย ก็ถ้าเกิดใครมาอยู่หอห้องนี้นะคะ ห้องของปอน เราอาจจะแบบไม่ได้บอกเลขห้องนะว่าอยู่ห้องไหน ก็จะอยู่ชั้นห้า วิวก็จะเป็นประมาณนี้ที่เราถ่ายให้ดูนะคะ ใครที่มาอยู่หอต่อเนี่ยก็ดูแลรักษาห้องให้ดีนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยรักห้องนี้มาก โอเค ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องของปอนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย